ได้ทั้งทางรากและทางใบ ในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนะฮะเบรกนี้เลยเราจะพาไปชมภาพบรรยากาศ
ค่ะ อืม
นะฮะเป็นงานเปิดตัวโครงการดีๆนะฮะสำหรับน้องๆครับที่มีใจรักการออกแบบนะฮะแอดด้านะฮะเขาจัดขึ้นเขาใช้ชื่อว่า แอดด้า Design Contest ครั้งที่หกนะครับเขาบอกว่าคราวนี้ฮะภายใต้คอนเซปต์ที่ใช้ชื่อว่า
ค่ะ
แอดด้า Tourist นะฮะ Sandal คู่เที่ยวสำหรับนักเดินทางนะครับซึ่ง
อื ม
คราวนี้เนี่ยเขาอยากให้น้องๆเนี่ย
ค่ะ
มาออกแบบนะฮะประกวดรองเท้าลำลองนะฮะในหัวข้ออย่างที่เราไป
อืม
Tourist Sandals นะฮะซึ่งคู่เที่ยวสำหรับนักเดินทางนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบการออกแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราใช้ไอเดียของเรานะฮะศิลปะของเรานะฮะดูดีว่าเฮ้ย
ค่ะ อืม
ลง
สร้างสรรค์ออกแบบออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง
ประมาณนั้นรองเท้าที่แบบลำลองในแบบที่เราคิดนะฮะคู่เที่ยวสำหรับนักเดินทาง
ค่ะ อืม
ของน้องๆจะเป็นแบบไหนก็ไป โหลดใบสมัครกันได้นะครับที่
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash adda dot co dot th นะซึ่งในงานนี้เนี่ยก็มีโอ้โหหลายๆคนไม่คุณปิ๊บระวิทย์คุณพลอยหอวัง
ค่ะ
คุณเป้อารักษ์
อือหือ
นะฮะแล้วยังมี The Rich Man Toy กับเป้อารักษ์เนี่ยมาเล่นเอ่อคอนเสิร์ตเป็นมินิคอนเสิร์ตมาฝากแฟนๆแอดด้าด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ไปเจอคุณปิ๊บรวิทย์เทิดวงศ์ฮะเจอทั้งทีเลยขออัปเดตหน่อยครับกับเรื่อ่งราวที่เป็นเรียกว่าเป็นพาดหัวข่าวใหญ่
ค่ะ ใช อืม เหมือนเป็น Talk of the Town ตอนนี้เลยนะว่าจะเป็นเจนภพเหมือนในจอจริงหรือเปล่า
คือถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อน
ค่ะ
มีข่าวว่าเฮ้ยคุณปิ๊บรวิทย์
อืม
เลิกกับแฟนแต่คุณปิ๊บก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยยังนะ
ใช่ แต่ว่าคือสถานะตอนนั้นเนี่ยคืออยู่กันเป็นเพื่อนกันเพราะว่ามีลูกแล้ว
อืม ประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าวันนี้เห็นเขาบอกว่าเหมือนว่าเลิกลา
ค่ะ อืม
กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคบกันมาเก้าปีครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีมือที่สามเพราะว่ามีพริตตี้เข้ามา
อืม อ๋อ
อันนี้ไม่แน่ใจจริงหรือเปล่าและเรื่องการดูแลลูกเนี่ย
ค่ะ
จะทำอย่างไรไปติดตามคุณปิ๊บครับ
ใช่
ข่าวที่เห็นในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ลงยาวไหมยาวนะเออก็ละเอียดดีพอเพียงแล้วครับตามนั้นเลยครับก็ตามในทางไทยรัฐนะครับเป็นเพื่อนที่รักกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็เป็นเรื่องของเรื่องของการปรับกันนะครับพยายามปรับกันแล้วก็เออ ในที่สุดก็สรุปว่าเป็นเพื่อนกันอ๋อไม่ตัดสินใจเลยครับก็ปรับมาตลอดนะครับปรับปรับกันมาตลอดเออไม่ไม่ได้ไม่ได้วางแผนอะไรเลยก็จริงๆแล้วพอมันพ้นจากสถานะสถานะของสถานีสามีภรรยาก็จะกลายเป็นเพื่อนก็ตามในที่ให้สัมภาษณ์ในไทยรัฐนะครับคือเรียกอะไรอ่ะพอโตแล้วมันมีเริ่มมีความเห็นที่ ไม่ได้ไปในจุดประสงค์เดียวกันทิศทางเดียวกันก็แค่นั้นเองครับทัศนคติอย่างเดียวเลยครับแบ่งการดูแลครับ
ดูแลยังไงบ้าง
นะก็ว่ายอมรับครับกับสถานะที่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว
ค่ะ อืม
และเห็นก็บอกว่านะตอนนั้นทำไมถึงบอกว่าเหมือนกับว่ากำลังคุยคุยกันอยู่เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็คุยกันอยู่จริงๆ
อืม
แต่เหมือนว่าพอปรับตัวแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ แล้วมันยังจูนกันไม่ติด
มันจูนกันไม่ติดก็เลยก็ลดสถานะความเป็นเพื่อนลงนะแต่ก็ยังมีความสถานะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกทั้งสองอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยจริงๆแล้วมันก็อย่างที่บอกไปทัศนคติ
ค่ะ ไม่ตรงกันอ่า
ไม่ตรงกันนะฮะส่วนมือที่สามเนี่ยคุณปิ๊บราวิทย์เขาบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยทัศนคติล้วนๆนะฮะก็กระแสข่าวว่ามีพริตตี้โอ้โหนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีเหมือนกันนะยืนยันว่าเป็นเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกันเท่านั้นเองนะเรื่องผู้หญิงอื่นไม่มีอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องราวของว่าต้องถึงขั้นหย่ากันไหมเขาบอกจริงๆแล้วก็เราแต่งงานกันแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะฮะก็
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ อืม อื ม
ส่วนเรื่องลูกครับเขาบอกว่าใครเป็นคนดูแลฮะเขาบอกว่าก็ช่วยๆกันดูแลก็คือยังมีสถานะความเป็นพ่อเป็นแม่
ค่ะ อืม
ของลูกๆทั้งสองอยู่นะครับก็ถามว่าลูกๆเนี่ยจะเข้าใจไหมก็น่าจะเข้าใจสักวันหนึ่ง
ก็ต้องเข้าใจก็ต้องพยายามปรับแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ถูกต้องนะครับส่วนนะสภาพจิตใจตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเขาบอกก็ยอมรับตามเหตุผลนะฮะต่างคนต่างแฮปปี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคุ้ยข่าวบันเทิงวันนี้ค่ะ กับภาพบรรยากาศกินปูดูทะเลกรุงเทพครั้งที่ สิบเอ็ด ค่ะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง ร่วมกับสำนักงานเขตบางขุนเทียน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ไทยประกันชีวิตและอีซูซุขอเชิญนักชิมทั่วประเทศร่วมงานกินปูดูทะเลกรุงเทพครั้งที่ สิบเอ็ด ค่ะ ในทีม เอ อี ซี Art Eat Crab สัมผัสศิลปะการกินปู แล้วก็ยังพบไฮไลท์พิเศษค่ะพี่เต้ยค่ะ ครั้งแรกกับการสร้างสรรค์ความอร่อย สิบ เมนูปูจากสิบ
อ่า
ประเทศในกลุ่ม เอ อี ซี ค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะ เพียงช้อปปิ้งในศูนย์การค้าเนี่ยเซ็นทรัลครบ หนึ่งหมื่น บาท รับฟรีบัตรกำนัลเพื่อทานอาหารเมนูปูดังจากร้านดังมูลค่ากว่า ห้าร้อย บาทจำนวน หนึ่งร้อย ท่านแรกค่ะ ซึ่งงานก็จัดนะคะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง เก้า มิถุนายนนี้ค่ะ ที่สวนพักผ่อนเซ็นทรัลพาร์ค ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสองค่ะโดยภายในงานนี้ค่ะพี่เต้ยค่ะ
ครับ
ก็ยังได้รับเกียรติจากคุณอมรกิจชเวงกุล
อืม
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดงาน แล้วก็ยังร่วมด้วยดรณัฐกิจตั้งภูสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนารวมร่วมด้วยคุณพงศักดิ์พันธ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนค่ะแล้วก็คุณปานจิตสันทัดกลการผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานครค่ะ
อืม ครับ
และไฮไลท์พิเศษในงานนี้นะคะก็ยังได้ดาราชื่อดังคนสวยอย่างสาวขวัญอุสามณีแล้วก็หนุ่มเคนภูมิภูมิเนี่ยที่จะมาโชว์เมนูปูสุดพิเศษพร้อมร่วมสนุกกับมินิคอนเสิร์ตจากหนุ่มฮั่นเดอะสตาร์อีกด้วยค่ะก็มีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มเคนภูมิภูมิค่ะ
ครับ อื ม
ก็เลยขอถามเลยค่ะ เพราะว่ามีคนตาดีแอบเห็นว่าหนุ่มเคนภูมิภูมิควงสาวใบเตยอาสยามไปดูหนังกันสองคน
อ่ะยังไงกัน คุณเป็นเล่นไป
จริงๆอันนี้ไม่รู้แต่จะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปให้หนุ่มเคนเขาตอบแล้วก็เคยร่วมงานกับสาวใบเตยไหมคะรวมไปถึงมีข่าวแบบนี้ออกมากลัวว่าดีเจแมนเนี่ยจะเข้าใจผิดหรือคิดมากอะไรไหมแล้วก็
เขามีเจ้าของแล้วนะคุณใบเตยเนี่ยเออ อืม เออ
ตอนนี้เนี่ยพี่เต้ยจริงๆแล้วอาจจะฟังมันดูเป็นเรื่องตลกนะเขาได้จัดอันดับดาราที่มีฟันเยอะที่สุด
อืม
และหนุ่มเคนภูมิภูมิเนี่ยติดหนึ่งในสามดาราที่มีฟันเยอะที่สุดเขาจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวเราไปถามค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเห็นหนุ่มเคนเนี่ยฟิตมากเลยเข้าออกฟิตเนสบ่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรกันเราไปถามเขากันค่ะ
เอาเป็นว่าง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ ไม่เคยเจอครับ ไม่เคยร่วมงานแล้วก็ไม่เคยรู้จักเอ่อเคยแต่ดูเพลงเขาเฉยๆครับผม <laughs> ไม่ไม่เคยควงใครเลยตอนนี้ไม่ได้ควงใครเลยครับเฮ้ยนี่ผมดัดฟันแล้วเนี่ยนี่ไงยิ้มให้ดูได้เลยดัดอยู่นะนี่ดัดอยู่ แต่มันก็เข้าแล้วนะพี่เข้าว่าเข้าปะล่ะมันน่าจะครึ่งปีนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแบบเริ่มโอเคแล้ว ต้องละครครับละครก็เอาเป็นว่าถ้าถ้าเราหุ่นไม่ดีโดนด่าแน่นอนครับผมก็ ช่วยเหลือตัวเองด้วย
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มเคนเขาตอบว่าไม่เคยรู้จักเลยนะสาวใบเตยเนี่ยแต่ว่าติดตามผลงานเพลงของเขาเพลงแน่นอกยังมีเต้นโชว์ด้วยนะเออ
ครับ เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
<laughs> พอถามว่าเคยร่วมงานไหมเขาบอกไม่เคยร่วมงานเลยแล้วก็มีข่าวแบบนี้เนี่ยกลัวดีเจแมนเข้าใจผิดไหมเขาบอกว่าดีเจแมนเนี่ยเขาก็น่าจะรู้เลยว่าหนุ่มเคนเนี่ยไม่เคยเจอกับสาวใบเตยเลยจริงๆแล้วก็เรื่องที่จัดอันดับดาราที่ฟันเยอะที่สุดแล้วติดหนึ่งในสามเนี่ยรู้สึกไงเขาบอกว่าก็ดัดฟันแล้วนะแล้วก็เข้าที่แล้วด้วยตอนนี้มีการยิ้มให้กล้องดูด้วยนะว่าเออฟันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยที่เข้าฟิตเนสบ่อยเพราะว่ากำลังจะมีละครค่ะเพราะว่าถ้าหุ่นไม่ดีเนี่ยเขาบอกว่าโดนด่าแน่นอนก็เลยต้องเข้าฟิตเนสหน่อย
เออ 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 ถูกต้องก็ช่องสามเร็วๆนี้สำหรับลูกทาสนะฮะก็บอกว่าจะมีการโชว์หุ่นโชว์อะไรกันด้วย
ใช่ค่ะ อืม
รอดูติดตามกันได้สำหรับคุณเคนภูมิภูมินะครับมากันที่กันอีกเมื่อกี้หนุ่มหล่อไปแล้ว
ใช่ค่ะ สาวสวยบ้าง
ถูกต้องครับคุณขวัญอุสามณีครับอัปเดตหน่อยฮะล่าสุดครับมีคนตาดีฮะเห็นคุณขวัญอุสามณีฮะควงคุณอ้ายไปดูหนัง
ใช่แล้ว
และที่สำคัญแค่ดูหนังธรรมดามันไม่เท่าไหร่
ค่ะ
เห็นว่ามีการจูจูบกันด้วยในโรงหนังเออจ่ริงหรือเปล่านะครับรวมไปถึงเห็นที่ข่าวว่ามีข่าวว่าไปโยงกับคุณชามแฟนเก่าของคุณอ้ายเนี่ยมันเป็นอย่างไรและตอนนี้คุยกับคุณอ้ายคนเดียวไหม
อา อืม ค่ะ
เรียกว่าเป็นคนพิเศษหรือเปล่าไปติดตามกับคุณขวัญครับ
ก็วันนี้มีความสุขมากค่ะ happy มากเพราะว่ามางานกินปูดูทะเลค่ะก็
ออกมาหรอกวันนี้เขาหล่อจัดเต็ม
คือ คืออิ่มมากอะค่ะเพราะว่ามีอาหารเพราะว่าขวัญเป็นคนชอบทานอาหารทะเลค่ะและที่นี่ก็มีอาหารทะเลทุกอย่างแล้วก็อาหารสดด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใกล้กรุงเทพอะค่ะแล้วเราก็สบายปกติเราจะแบบกุ้งต้องไปทานที่นี่ปูต้องไปทานที่นี่ใช่ไหมคะแต่วันนี้ที่นี่เป็นโอกาสพิเศษคือรวมอาหารทะเลทุกอย่างทั้งหมดเลยค่ะขาดอย่างเดียวคือขาดตับปลาทู <laughs> ก็ตกใจอยู่ ก็ก็สนิทกันนะคะก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันเหมือนเดิมอะค่ะตกใจมากว่าอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ เออก็ ก็ต่างคนต่างตกใจก็ขำกันนะคะก็ไม่มีอะไรก็ก็ ก็ส่วนใหญ่พี่นักข่าวเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเป็นเป็นอะไรที่น่ากลัวค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือพี่ที่เรารู้จักกันทั้งนั้นเลยคือบางทีเราก็ เราก็คิดว่าเขาเป็นพี่เราอะค่ะไม่ได้คิดว่าในฐานะคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ก็สวัสดีแหละแล้วก็เดินเข้าไปดูหนังของเราต่อก็ดูหนังก็ดูหนังธรรมดาค่ะแบบเราก็ใช้ชีวิตตามวัยของเราอะค่ะ ยังไม่รีบค่ะ นี่ก็คือตอนนี้เราก็มันเป็นอะไรที่ดีอะค่ะ เราก็มอบสิ่งดีๆให้กันคอยดูแลกันกะอ้ายกะอ้ายนี่คือแบบรู้จักสนิทกันมาตั้งนานแล้วเป็นแบบหกเจ็ดปีแล้วค่ะ
นะฮะก็ยอมรับครับว่าไปมากันจริงฮะก็เอ่อเราสนิทกันนะครับก็เจอพี่ๆนักข่าวด้วยแต่ก็
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
คือไม่ได้ตกใจวิ่งนงวิ่งหนีอะไรขนาดนั้น
ไม่วิ่งวิ่ง
ก็คือยังไปไหว้ปกติไปไหว้พี่ๆนักข่าวนะครับแต่ว่าคือไม่ได้คิดว่าแบบว่าไปแบบเราไปคือไปดูหนังเนี่ย
อืม อืมเขาบอกว่าจริงๆแล้วแบบการที่เห็นพี่ๆนักข่าวเนี่ยเขาไม่ได้น่ากลัวอะไรเขาก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่การทำงานของเขาเราเนี่ยก็นับถือเขาเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะไรก็สวัสดีเป็นมารยาท
อืม เออ คือพี่เชื่อนะว่าถ้าเขามาแบบบริสุทธิ์ใจเนี่ยเขาก็ต้อง
ใช่ เขาก็ต้องทำอย่างนี้ก็ถูกแล้วเนาะ
ปกติแต่ว่าถ้าอยู่ดีปุ๊บวิ่งกระจายเนี่ย
นั่นแหละไม่ปกติ
ถูกต้องนะถามว่าเรื่องการจูบกัน
ใช่ค่ะ อืม
ในโรงภาพยนตร์ครับจะบอกจริงๆแล้วไม่มีนะเออเราก็ดูหนังธรรมดาก็ใช้ชีวิตตามวัยของเราเราก็ตกใจนะไม่มีข่าวจูบกันในโรงหนังด้วยเหรออะไรเงี้ยอ่ะแล้วถามว่ามีข่าวว่าเอาไปโยงกับคุณชางแฟนเก่าเขาบอกจริงๆแล้วเราอยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ นั่นน่ะดี ค่ะ อืม
ดีกว่าและก็ดีที่สุดด้วยนะครับรวมไปถึงณตอนนี้คุยกับอ้ายคนเดียวไหมนะฮะและเรียกว่าเป็นคนพิเศษได้หรือเปล่าเขาบอกว่าใช่ค่ะคุยกับคุณอ้ายคนเดียวก็พิเศษนะเอ
ใช่ค่ะ อืม นี
ออ่ะ
่
รอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าก่อนจะไป
ค่ะ
ฝากกันด้วยครับกินปูดูทะเลนะฮะครั้งที่สิบเอ็ดนะฮะตั้งแต่วันที่ห้าถึงเก้ามิถุนายนนะครับก็ที่ศูนย์พักผ่อนเซ็นทรัลพาร์คนะฮะก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองนะครับ
ค่ะสำหรับใครที่ชอบกินปูกินอาหารที่อ่ากินอาหารทะเลก็ไปร่วมกันงานนี้ได้เลย
โอ้ยอยากบอกเคยไปมาครั้งที่สิบปีที่แล้วโอ้โหอาหารทะเลสดมากอิ่มมาก
ค่ะ ใช่นอกจากจะมีปูแล้วก็มีอาหารทะเลอีกหลากหลายชนิด
ถูกต้องนะครับก็ไปติดตามกันได้แล้วกันสำหรับ ห้าถึงหก ห้าถึงเก้า
ใช่ค่ะ
มิถุนายนนี้นะศูนย์พักผ่อนเซ็นทรัลพาร์คศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองนะครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้
แต่ว่าวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน ค่ะเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลย บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะนิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่าหาซื้อได้แล้วนะคะวันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ครับ ถูกต้องนะครับก่อนจากไปติชมรายการกันได้นะครับไปรษณียบัตรกับจดหมายครับ
ค่ะสำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ